สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาพ้อกับผมเซฟต๊ะ Channel พี่น้องมามื้อนี้ได้เป็นแนวแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่คือแกงเห็ดเห็ดป่าครับเป็นเห็ดรวมครับพี่น้องโอ้บ่ได้กินโดนมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมมาแกมกับผักสลัดกับข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆครับผมมามาสวนหลังบ้านคือเก่าครับพี่น้องมามาข้าวเหนียวคำแรกเลยครับอ่ะอู้คำใหญ่ๆจำน้ำอันนี้แม่มันแกงไว้นะครับแกงแบบลาวๆนัวน้ำปลาแดกพี่น้องเบิ่งเด้อเพียดอกใหญ่ๆเลยดอกเห็ดป่าเขาติดมือพี่น้องนะคำใหญ่ๆกับดอกเห็ดใหญ่ๆพริกหน่วยก็มีลูกโดดครับพี่น้องคำใหญ่ๆครับเห็ดแบบนี้บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้องโอ้โหดอกไงครับจักเห็ดอีหยังครับผมก็บ่ฮู้แต่รู้ว่าเป็นเห็ดป่าใส่กับลูกโดดพี่น้องนี่คำขอใหญ่พี่น้องลุยลงไปดอกน้อยก็มีเลยครับแซ่บครับพี่น้องบ่ได้กินโดนแฮงสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันนะครับบรรยากาศลมพัดบีบีพี่น้อง นะครับ ดอกเห็ดนี่ไง ช่วงนี้เห็ดป่ามันก็ออกนะครับ ฝนตกอากาศร้อน เห็ดป่าออกหลายครับน้องอันนี้แกงใส่ผักอีตูแบบบานๆนะครับลาวๆ อู้ดอกนี้ใหญ่ครับ เต็มคำ มาพี่น้อง อู้ยังหอนๆอยู่เลย แกงน้ำนัวๆปลาแดกใส่ผักอีตูเนี่ยผมบอกเลยว่าแซ่บสุดเนี่ย อืมยุงกัด เอ้าพี่น้อง แกงเห็ดรวมเลยพี่น้องโอ้ยบ่ได้กินโดนแห้งดอกใหญ่ๆครับป๊าดแซ่บคักพี่น้องเอ้ย นัวปลาแดกดีคักไปตาหนายกับข้าวเหนียวครับแม่ใหญ่จำเขาเบ้ยเข้ากันคักกว่าเก่าอีกไป เอามื้อนี้ก็ได้แกงเห็ดป่าครับเห็ดรวมมาฝากพี่ฝากน้องน้องง่ายๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เซฟต๊ะเด้อครับทั้งในประเทศและนอกประเทศ เอฟ ซี ทุกท่านเคารพรักทุกคนครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ